ทำงานแข่งกับเวลากระทรวงการคลังคาดจ่ายเงิน สามพัน บาท เยียวยาผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ชัดเจนแน่สัปดาห์หน้าครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาทให้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆของภาครัฐมาก่อนครับซึ่งนายลวรณได้กล่าวว่าล่าสุดกระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินกระบวนการต่างๆเพื่อจ่ายเงินให้ถึงมือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เร็วที่สุดครับโดยขณะนี้ยังไม่สามารถระบุวันจ่ายเงินได้แน่นอนแต่คาดว่าเรื่องนี้จะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้าครับ เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามถึงการโอนเงินเยียวยาว่าจะไม่ทันเดือนมิถุนายนนี้ใช่หรือไม่เพราะเดือนมิถุนาหกสามเหลือเวลาเพียงอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนายลวรณได้ตอบว่าไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เพราะเดือนมิถุนายนนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่และทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่เร่งทำงานแข่งกับเวลาครับถ้าวันจันทร์หน้าหรือภายในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม กระบวนการต่างๆแล้วเสร็จก็จ่ายวันนั้นเลยยังอยู่ภายในเดือนมิถุนายนแต่ถ้าจ่ายไม่ทันเดือนมิถุนายน หกสาม ก็จะยกยอดเป็นจ่ายสามงวดรวม สามพัน บาทในเดือนกรกฎาคมแทนครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนใจเย็นๆเรากำลังเร่งทำงานแข่งกับเวลานายลวรณกล่าวครับ ซึ่งสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทจากการช่วยเหลือไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นเป็นมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ยืนยันว่าผู้ถือบัตรที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของรัฐมาก่อนเลยก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิด สามพัน บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในครั้งนี้แน่นอนครับซึ่งในโครงการนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล็อตเก็บตกจะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทโดยได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม งวด คืองวดของเดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน และเดือนกรกฎาคม หกสาม รวม สามพัน บาท โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินผ่านบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมใดๆครับ ซึ่งณขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งดำเนินการสองส่วนให้แล้วเสร็จ เพื่อเร่งจ่ายเงิน สามพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งสองกระบวนการที่กำลังเร่งดำเนินการอยู่ก็คือ กระบวนการที่หนึ่ง เสนอคณะกรรมการที่ดูแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อใช้กลไกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ และกระบวนการที่สองก็คือ การดำเนินการขอจัดสรรและเบิกจ่ายเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อนำมาจ่ายเป็นเงินเยียวยาให้กับผู้ถือบัตรครับ นี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับซึ่งชัดเจนแน่นอนในสัปดาห์หน้าวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ถ้ากระบวนการแล้วเสร็จได้เงินภายในเดือนมิถุนายน สองพัน บาทและได้เงินเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาทครับ แต่หากสัปดาห์หน้าวันที่ สามสิบ มิถุนายนกระบวนการยังไม่แล้วเสร็จผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินแน่นอน สามพัน บาทในเดือนกรกฎาคม หกสาม ครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไรผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ